สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์วิธีทำเมนูมัทฉะสตรอเบอรี่โซดาแล้วก็มัทฉะบลูเบอรี่โซดาค่ะ ซึ่งก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากวัตถุดิบมีไม่กี่อย่างเอง และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบและส่วนผสมของเราก็จะมีอยู่แค่นี้เอง ที่ต้องมีเลยนั่นก็คือน้ำโซดาค่ะ และต่อมานะคะนั่นก็คือตัวไซรัปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นตัวไซรัปชาเขียวมัทฉะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวไซรัปชาเขียวมัทฉะของเต็งหนึ่งค่ะ เป็นไซรัปพรีเมียมนะคะ ที่มีความหอมเข้มข้นของมัทฉะเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่นะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำสควอชของเต็งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสควอชสตรอเบอรี่ค่ะ และตัวนี้ก็จะเป็นสควอชบลูเบอรี่ค่ะ ทั้ง2ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำสควอชเข้มข้นที่มีเนื้อผลไม้ผสมด้วยค่ะ สามารถทำเมนูได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นชาผลไม้ อิตาเลียนโซดา หรือไม่ก็จะเป็นสมูทตี้ผลไม้ หรือเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เปรี้ยวหวานหอมอร่อยเข้มข้น ยังไงก็หามาลองกันได้นะ ราคาขวดนี้อยู่ที่ 59 บาทเองค่ะ ถ้าใครสนใจอยากลองก็หาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลย หรือไม่ก็เข้าไปที่เพจเฉาก๊วยเต็งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบง่ายๆกันเลยนะคะ เตรียมแก้วมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ วันนี้เราทำ2แก้วเนาะ สตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่ค่ะ ก็เตรียมมา2แก้ว จากนั้นนะคะ อันดับแรกเราก็จะใช้เป็นตัวน้ำสควอชสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะใส่ตัวน้ำสควอชสตรอเบอรี่ไปที่ 30 ml ค่ะ แล้วก็เทใส่ในแก้วเลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นตัวสควอชบลูเบอรี่ค่ะ ก็จะใส่ไปที่ 30 ml เหมือนกันเลย ต่อไปจากนั้นเราก็จะมาใส่ตัวน้ำโซดาค่ะ ซึ่งเราจะใส่ตัวน้ำโซดาไปก่อนอยู่ที่ 50 ml นะคะ เราจะยังไม่ใส่เยอะนะ ใส่ไปประมาณนี้ก่อนค่ะ ก็จะใส่ 50 ml ทั้ง2แก้วเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เขาเข้ากันสักหน่อยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ พอเราเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำโซดาค่ะ ซึ่งเราจะเติมน้ำโซดาไปที่แก้วละ 50 ml ค่ะ ที่จริงจะไปผสมกับตัวน้ำผลไม้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาตัวน้ำโซดาไปผสมน้ำผลไม้เลย ความซ่าของโซดาก็จะลดลงค่ะ เราก็เลยจะเทน้ำโซดาใส่ไปก่อนประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมทำตัวมัทฉะเลยค่ะ จะใช้เป็นตัวไซรัปชาเขียวมัทฉะของเต็งหนึ่งนะคะ จะใส่ไปที่ 30 ml ทั้ง2แก้วเลยค่ะ ความหวานนี่ปรับได้ตามชอบได้เลยนะคะ ถ้าชอบหวานน้อยก็ให้ลดลงได้ค่ะ จะลดในส่วนของตัวไซรัปมัทฉะหรือว่าจะเป็นตัวของน้ำผลไม้ก็ได้ค่ะ ลดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าทั้ง2ตัวเขาก็จะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าใครชอบหวานมากก็ให้เพิ่มได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่น้ำโซดาอีกรอบนึงนะคะ ก็จะใส่ไปที่ 50 ml ทั้ง2แก้วเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเทตัวน้ำมัทฉะของเราเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปด้านบนแก้วเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะขอตกแต่งแก้วสักนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความน่าทานสวยงาม แล้วก็เพิ่มมูลค่าก็ได้นะคะ ใครมีอะไรก็สามารถตกแต่งได้เลยนะ ตามชอบได้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ปิดฝาแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็จะดูน่ากินขึ้นมานิดนึง จากนั้นก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ และสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมากๆเลย มีส่วนผสมแค่ 3 อย่างเองนะคะ ก็จะมีตัวไซรัปมัทฉะ มีตัวโซดา แล้วก็เป็นน้ำสควอชผลไม้รสชาติไหนก็ได้นะคะ พอผสมรวมกันแล้วก็จะมีความคล้ายๆกับตัวน้ำชาผลไม้เลยค่ะ แต่ว่าจะมีความซ่าของตัวโซดาบวกเข้ามาเพิ่มนะคะ เปรี้ยวหวานหอมอร่อยลงตัวเลยค่ะ หอมตัวมัทฉะแล้วก็หอมตัวน้ำสควอชผลไม้นะคะ อันนี้สูตรที่เราทำเราคือเราเอาตัวน้ำสควอชแล้วก็ตัวไซรัปมัทฉะ อย่างละครึ่งต่อครึ่งนะคะ ก็คือเท่ากันเลย แต่ถ้าใครอยากจะให้กลิ่นของมัทฉะชัดนะคะ แนะนำให้ใส่ตัวไซรัปมัทฉะเยอะกว่าตัวน้ำสควอชผลไม้นะคะ ก็จะได้กลิ่นของมัทฉะที่ชัดกว่านะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรับได้ตามชอบได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ